พามาชม นิสสันมาร์ชนะครับ อันนี้ เราจะให้ดูเต็มๆคันนะครับ นี่เลยครับ ไอไออันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> คันนี้นำมายกเพื่อจะ ทำสไตล์ touring นะครับ เนี่ยเบื้องต้นนะครับโช้คมีการตัดต่อนะครับ ตัดต่อและแก้ไขระบบลูกสูบด้านในนะครับ เพื่อความหนืด ตัวนี้ยกเพิ่มเกือบสามนิ้วนะครับ แล้วก็แก้ไขระบบลูกสูบต่างๆนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเรามีการทำตัวนี้เขาเรียกว่า ตัวต่อสปริงนะครับหรือบ้านเราชอบเรียก spacer ส่วนด้านบนนะครับ มีปลอกยางหุ้มไปแล้วนะครับ เราจะมีการตัดต่อแกนโช้คที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ความสูงเพิ่มขึ้นประมาณสามนิ้วนะครับรถคันนี้ ส่วนแม็กยางยังเป็นขอบ เราใช้เลือกใช้ยางขอบสิบสี่นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ
นี่นะครับล้อเดิมล้อเดิมที่มากับรถนะครับ นี่ล้อที่จะใส่เข้าไปใหม่นะครับ ตัวนี้ขนาด ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ ตัวนี้ เป็นของ Maxxis ขอบ สิบสี่ นะครับ ครับช่างหนุ่ย เดี๋ยวช่างหนุ่ยประกอบยางเสร็จเราก็จะ นำมาติดตั้งดูนะครับ